สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการตัดกระดาษทำเกสรใยบัวนะคะทุกคน กระดาษที่ได้มาจะเป็นมัดแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งกระดาษพอที่เราตัดได้ง่ายไม่เจ็บมือนะคะ เสร็จแล้วตัดตรงปลายนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ เฉียงแบบนี้เลย เพื่อให้ได้ฉากนะคะ เวลาเราพับนะคะ ได้แบบนี้จ้ะ แบบนี้เสร็จปุ๊บ พับกระดาษนะคะทุกคน พับลงให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะทุกคน แล้วก็ใช้กรรไกรของเรา ตัดให้เป็นเส้นนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัดให้เป็นเส้นนะคะ ให้ได้กึ่งกลางนะคะของตัวสามเหลี่ยมนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บ ดึงกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นนะคะ มันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน กลับด้านแบบนี้ ใช้เกสรที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ตัดและงอไว้แล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ วางตรงกลาง วางในลักษณะอย่างนี้ ใช้มือกดแบบนี้ก็ได้ สำหรับใยบัวนะคะ แล้วก็พับด้านซ้ายด้านขวาหมุน ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ